โอ้ ต้องดูแม่มัน จังวะ จัง
โอ้ มันเป็นยา มันเป็นอันนั้น จำเพาะมันเป็นอันนี้ เอาไปตักเอาอยู่พุ่นน่ะ พุ่นมันแล่นลงมานะ
มันแล่นมาอยู่คือเก่า
มันแล่นขึ้นไปคือกัน
เออ
มันแล่นขึ้นไปคือ
นี่แม่ แม่ แม่ เอาไปซื้ออีกแล้วแม่ ไล่ลงไปมาดู ไปดู ไปดู
โอ้ เข้า
เฮ็ดยังไงไว้ เด้อพี่น้องเอ้ย ปลาน้ำดวงครับ พี่น้อง โอ้โห เต็มอยู่ เนี่ยเรียก ฮะ เปีย
มันเป็นยาง
ยัง โอ้ย จังซี่ล่ะ การ
เป็นยางมันของ ยางของ
จัง มันบ่มาแม่ มันของไหมแม่
มือมันเป็นของ
มันของไหม ดู
มันของเสียง โอ้ย ดู ไปตักเอาพุ่นเลย มันหลายปานนี้ มันปลาซิว
อ๋อ มันปลาซิวกันทีแรก เอาถือกล้องให้บาดได้ไหม เอาอยู่ซ่อน ซ่อนนั่นด้วย ถือยังไว้ถ่ายไปหาไว้
ขาดดากเตะ
เต็มอยู่ เอายัง เอายัง
เอา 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 พุ้นแหละ มันแล่นลงไปพุ้นน่ะ มันแล่นลงไปหามึงพุ้นน่ะ มันมาแล่นคืนติ มันแล่นคืนพุ้นแหละ
โอ้ย มันนี่แบบ
โอ้ย ปลานี่มันหลายเถอะ มันออกมาแฮงเนาะ
ขึ้นไปรถ บ่มีมัน
อันนี้มึงอยู่ไส เอาไปให้เขาไป
บ่ บ่ ไปเลย
หึ
ไปเลย ไปเลย
ปิงแหม
น่ะ ไปหน้าพุ่นล่ะ มันฟัดนี่ครับ
เฮ็ด มันใส่เถียงเขาโลด เอา
เอาล่ะ เอาเศร้าจักบาทนะ อยู่ไส เศร้ามึงดู เศร้าขึ้นมึงดูเจ้า เออ เอา กังเลยพี่น้องเอ้ย